บ่ต้องมีไผไปใส่ทั้งนั้น
พ่อกับแม่ใจอ่อนแล้วบ่จ๊ะย่า
แม่เข้าใจทุกอย่าง ในสิ่งที่พวกเจ้าคิด แต่คิดเบิ่งดีๆ ถ้าเสียวแต่ไล่อีหลาจันเพ็ญไป ถ้าเกิดเพลงหนีตามกันไปล่ะสิเฮ็ดจังใด
แม่ ผมกับซอเนี่ย ยืนค้ำขาดไปแล้ว เพลง บอกกล้าดอกแม่
ความฮักเนี่ย มันเฮ็ดให้คนกล้าเฮ็ดได้ทุกอย่าง แค้นน่าจะเป็นคนเข้าใจนะ ยิ่งความฮักของหนุ่มสาวนะมันแน่งห่อนแหง อีหยังเก่าบ่อยู่ แล้วเจ้าเจียวหยังไปขวางทางไฟ
โอ้ยแม่ แต่มันบอกคือกันเด้อแม่ แม่ก็ฮู้ ว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน แม่สิให้มาหักกันได้จั่งใด
แม่ก็ฮู้ แต่ถ้าพวกเจ้าบ่บอกความจริงเขา แม่ก็แค่คิดว่าให้มันอยู่ใกล้หูใกล้ตา มันสิบ่ได้เฮ็ดหยังผิดบาปคือพวกเจ้ากังวล ถ้าเกิดมันหนีตามกันไปล่ะ มันก็เฮ็ดในสิ่งที่พวกเจ้ากังวลแหละ
เออ ไอ้เพลง พินว่าที่พ่อกับแม่บ่ยอมให้อ้ายคบกับเพ็ญเนี่ย มันต้องมีเหตุผลอีหยังหลายกว่าการที่แม่เคยเป็นแฟนกับลุงเทพแน่ๆ
พี่ไม่สนใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว พ่อแม่จะโกรธกัน แล้วจะโยนปัญหามาให้รุ่นลูกทำไม ถ้าพ่อกับแม่ไม่ยอม พี่ก็จะพาเพนหนีไปเอง
ไม่ได้นะพี่เพลง เพนจะไม่ทำอย่างนั้น ถ้าจะต้องไป เพนจะไปคนเดียว
ไม่ได้นะเพน ถ้าเพนไปคนเดียวเพนจะอยู่ยังไง จะกินยังไง ฮะ จะนอนที่ไหน พี่ไม่ให้เพนไปไหนทั้งนั้นนะ
บ่ต้องมีไผไปใส่ทั้งนั้น
พ่อกับแม่ใจอ่อนแล้วบ่จ๊ะย่า
ขอบคุณนะคะคุณย่า
อีหลาจันเพ็ญ อยู่นี่ล่ะลูกบ่ต้องไปใส่ดอก
ขอบคุณเลยครับย่าที่ซอยเว้าให้
เพลง
จ้ะ
สัญญากับย่าได้บ่ ว่าสิบ่มีหยังเกินเลยกับอีหลาจันเพ็ญ
เพลงสัญญาจ้ะ ว่าเพลงสิให้เกียรติ แล้วก็บ่เฮ็ดหยังเกินเลยจันเพ็ญ
ดี ตอนนี้ เพลงไปนอนอยู่บ้านปลายตรงนาก่อน ห้ามมาพ้ออีหลาจันเพ็ญเด็ดขาด ส่วนข้าวน้ำ ให้เจ้าพินเอาไปส่ง
จ้ะย่า
พวกเจ้าก็รู้นะ ว่าพ่อแม่ของพวกเจ้าสองคนน่ะ จังใดก็บ่ให้พวกเจ้าแต่งงานกันเด็ดขาด ถ้าเป็นไปได้อะ ย่าอยากให้พวกเจ้า ตัดใจจากกัน เฮ็ดใจได้มื้อใด ก็ไปจากกันซะ
ย่า ย่า